สวัสดีครับครูเฟิร์สนะครับนะวันนี้จะเอา tedet ป.4 นะมาสอนน้องน้องๆมั่งน้องป.4 หลายคนบอกว่าทำไมครูเฟิร์สไม่มีของป.4 เลย ครูเฟิร์สก็เลยเอาข้อสอบ tedet นะเลขของปี 64 มาสอนนะครับข้อนี้นะโจทย์ว่าไงอารันซื้อลูกอมมา 4 ถุงโดยแต่ละถุงมีลูกอม 12 เม็ดนะเมื่ออารันแบ่งลูกอมทั้งหมดที่ซื้อมาออกเป็นกองจำนวน 3 กอง กองละเท่าๆกันด้วยนะพบว่าไม่มีลูกอมเหลือเลยนะไม่มีลูกอมเหลือจงหาว่าในแต่ละกองที่อารันแบ่งมีลูกอมกี่เม็ดใครอยากจะฝึกทำก่อนก็กดหยุดนะ แต่เดี๋ยวครูเฟิร์สจะเฉลยให้เลยนะกดหยุดก่อนได้นะครับ เดี๋ยวครูเฟิร์สเฉลยเลยข้อนี้เป็นข้อสอบจริงเมื่อปี 64 นะครับของข้อสอบ tedet ข้อเนี้ยง่ายๆลูกนะเราก็ไปหาก่อนว่ามีลูกอมกี่เม็ดก่อนนะ เขาบอกว่าลูกอมมีอยู่ 4 ถุงนะครับโดยแต่ละถุงมี 12 เม็ดเพราะฉะนั้นมีลูกอมเท่าไหร่นะมี ลูกอมรวมนะรวมกี่เม็ดเลยก็เอา 4 คูณกับ 12นะ4คูณ 12ท่องแม่ 4 กันเป็นไหมเนี่ย12 4 48นะ48 เม็ด48 เม็ด โดยที่เมื่อเอามาแบ่งเป็นกองได้ 3 กองและไม่มีเศษก็แสดงว่ามันแบ่งได้เท่ากันเพราะฉะนั้นได้กองละกี่เม็ดลูกนะได้กองละนะได้กองละก็เอา 48 ไปหารเท่าไหร่ลูกหาร 3 ก็เท่ากับ 16 เม็ดง่ายไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้นะจงหาว่าแต่ละกองมีกี่เม็ดตอบเลยตอบเท่าไหร่16นะตอบนะ16 เม็ดนะ16 เม็ดเห็นไหมง่ายไหม โอเคเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวครูเฟิร์สจะเอามาสอนต่อนะครับนะใครอยากให้ครูเฟิร์สสอนอะไรก็บอกแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ